กระทรวงการคลังจัดงานเฉลิมพระเกียรติในหลวง 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 อย่างยิ่งใหญ่ กระทรวงการคลังร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน จัดงานพระบารมีก้าวไกลสถิตไทยทั่วหล้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งใหญ่ นายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวในงานพระบารมีก้าวไกลสถิตไทยทั่วหล้า เนื่องในโอกาสมหามงคล 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี กระทรวงการคลัง พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จึงได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ การจัดงานพระบารมีก้าวไกลสถิตไทยทั่วหล้า ได้นำเลข 9 อันเป็นเลขมหามงคล มาใช้เป็นสัญลักษณ์ เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมพลังให้คนไทยทั้งประเทศ ได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี อีกทั้งเลข 9 ยังมีความหมายอันเป็นเลขมหามงคล กล่าวคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 9 หรือรัชกาลที่ 9 แห่งราชจักรีวงศ์ โดยทรงขึ้นเสวยราชสมบัติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ในปีพุทธศักราช 2489 และทรงขึ้นครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 ดังนั้น การจัดงานในครั้งนี้จึงเป็นงานที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ ณ บริเวณลานกลางน้ำอเนกประสงค์ สวนเบญจกิติ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคม 2555 โดยเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมงานฟรี ในวันที่ 5 ธันวาคม เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที และวันที่ 6-7 ธันวาคม เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา